ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มได้มาติดตามเลข ปู่ร่มไทรนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่นะครับ เอฟ ซี
เอาไปโชคดี
แต่ว่ามากับบ่ได้
ขอให้ที่ทุกคนทุกคน
อ่าสัมภาษณ์เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็ได้เขียนตัวเลขให้พ่อแต้มมาเขียนเอาเอง
ขอให้โชคมันกัน
ครับเอา
ปู่ร่มไทรเพราะว่าคนนั้น
นี่คือนำเพิ่นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ปู่แห่งวัดนี้
แต้มพายางมึงจักหน่อยครับ เอฟ ซี สถานที่วัดเพิ่น นะครับเนาะ อันนี้คือประตูเห็นไหมครับ เอฟ ซี ประตูโค้ง ทางเข้าวัดเพิ่นครับ เอฟ ซี สวยงามมาก ครับ อันนี้ก็คือ คือโบสถ์เพิ่นเนาะครับเนาะ สวยงามครับ เอฟ ซี สูง อันนี้ประตูประตู ฝั่งหนึ่ง ประตูโค้งเขาวัดเพิ่นเนาะครับเนาะสวยงาม เลี้ยวข้างนี้อีก ครับ เอฟ ซี ที่สองข้าง ครับข้างนี้ก็สวยงามมากเลย ครับเนาะ นี่คือวัดปู่กู่แก้วนะครับ เอฟ ซี มื้อนี้พอแต้มมาฝนก็ตก เออ ช่วงนี้พายุเขาเนาะ เอฟ ซี เนาะฝนตกทั่ว ทั่วประเทศ ครับเนาะเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับบัดนี้ เอฟ ซี จำให้เบิ่งตัวเลขเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีก ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มก่อนอื่นพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเลขเนาะครับเนาะเลขปู่ร่มไทร ครับ เอฟ ซี มื้อนี้พ่อแต้มได้ขึ้นไปหาเพิ่น เอ่อเพิ่นบ่สำบายครับ เอฟ ซี เตรียมว่าจะขึ้นไปสัมภาษณ์เอาตัวเลขแนวทางนำเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ปู่เพิ่นก็ให้มาอยู่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์บ่ให้ถ่าย ก็ได้แต่ตัวเลขมาเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มก็สิพามา เขียนเบิ่งเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นให้มาตัวใด ครับก็เลขบ่หลายหางเนาะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็เน้นมาเป็นบนเลขบนเลขล่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มพาเขียนเบิ่งครับ เอฟ ซี วันที่ หนึ่งตุลาเนาะครับนะ เอฟ ซี เนาะ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ปู่ร่มไทร โอ้ โอ้เขียนผิดเลย เอฟ ซี เอาไว้ห่างๆกันเกรงเนาะ <laughs> ปูล่มใส่ ใส่พอเตรียมมันจะไปใส่แซ่ซ้อสร้างใส่ใส่ใส่ครับตัวนี้ ครับ ปูเพิ่นว่าบนล่างนะครับ บนล่าง มี หนึ่งเจ็ด สองแปด ห้าเก้า หกศูนย์ แปดศูนย์ สามเก้า มีสามหะหกหางครับ เอฟ ซี ของปู่ล่มไทรเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเน้นของเพิ่นครับ เอฟ ซี ปู่เพิ่นเน้นให้ หนึ่งเจ็ด กับสองแปด ครับเน้นสองหาง เน้นสองหางนี่ปู่เพิ่นว่าหมายถึงอ่า บนนะครับ แต่ว่าส่วนล่างก็สิแม่นซุมนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ มีห้าเก้าหกศูนย์แปดศูนย์สามเก้านี่ นั่นคือเลขล่างนะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับที่พ่อเตรียมได้ไปถ่ายทำมา ครับปูล่มไทร บนล่าง หนึ่งเจ็ดสองแปด ห้าเก้าหกศูนย์ แปดศูนย์ สามเก้า ส่วนตัวเน้นเพิ่นนี่ครับเน้นหนึ่งเจ็ด สองแปด นะครับ เอฟ ซี แต่ว่า ส่วนตัวพ่อแต้มเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็จะมาขอเสริม เอ่อเลขปู่ร่มไทรเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนตัวพ่อแต้มมักเนาะครับเนาะ ก็จะมีสองหางนี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ อืม ปู่เพิ่นว่าเพิ่นมีความมั่นใจนะครับงวดนี้ บนล่างน่าจะมีสักตัวหนึ่งแน่นี่เพิ่นว่า นะครับ เอฟ ซี ที่พ่อแต้มเขียนให้เนาะครับเนาะ นี่ ส่วนตัวพ่อแต้มนะครับเด้อ เอฟ ซี อันนี้ขอเสริมของปูเพิ่นเนาะครับเนาะของปูร่มไทร นะครับ เพราะว่า คือพ่อแต้มบอกให้ฟังนั่นล่ะเพิ่นบ่บ่ให้ทายบ่ให้สัมภาษณ์ เพิ่นจะให้แต่ตัวเลขแนวทางมาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก อืม เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี นี่ นี่คือปู่ร่มไทรเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้า บนล่างหนึ่งเจ็ด สองแปด ห้าเก้าหกศูนย์แปดศูนย์สามเก้า นะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะครับเนาะนี่คือเลขปู่ร่มไทร เพิ่นก็ว่าเพิ่นกันคักแล้ว ได้ซ้ำนี่ว่าซั่นเพิ่นว่านะ ครับ เอามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับบ่มีไผฮู้จักคน แต่ว่าเลขปู่ พ่อแต้มก็บ่ได้ไปติดตามมาหลายงวดแล้วเด้ครับ เอฟ ซี ปู่ร่มร่มไทรนี่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่สำบายเนาะครับเนาะ เออก็มีงวดนี้แล้วเพิ่นไข้แล้ว ก็เลยขึ้นไปหาเพิ่นมื้อนี้ ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ตอนน้อง ครับเนาะเอาไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกัน ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอยเบิ่งครับวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือมื้ออื่นนี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่ ก็ขอให้โชคให้หมาน ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้ม ได้ไป หานำครูบาอาจารย์มาฝากพี่ตอนน้อง เอามาเบิ่งมาเป็นแนวทาง นะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พบพ้อกับคลิปต่อไปอีกเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับผม